ต่อจากนี้ไม่มีแม่ฉันแล้ว โอ้ดวงแก้วเคยอยู่เป็นสุขสันต์เคยเห็นแม่นั่งอยู่ทุกคืนวัน ต้องมีอันต้องพลัดพรากให้จากกัน ฝากเดือนฝากดาราฝากฟ้าด้วย ฟ้าจงช่วยดูแลให้แม่ฉัน อยู่เป็นสุขทุกชาติชั่วนิรันดร์
ไฟเข้ามาก่อน จุดเลย สาธุปมาจโลกาธิปติสหัมปติ การัญชเรียนเทวรังกยาจทาสันติทัสสตาบรชักขชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังประชังสาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อายัญจักโขทักขิณา ทินาสังคมิสุปฏิทิตา ทีคารตังหิตาย ยัสสะทานาโสอุปกัปปติติ ก่อนอื่นอาตมาภาพ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า และก็ขอกราบนมัสการ ท่านพระเดชพระคุณที่เป็นพระเถระ ที่มางานชาปนกิจ และก็ พระนวกะ ทุกรูป ทุกคนทุกท่าน และก็ขอสวัสดี ถึงสามเณร ทั้งหลาย ที่ บวช หน้าไฟ ในงานศพของคุณแม่ลุน ปิ่นคำไว้ณโอกาสนี้ วันนี้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้พากัน มาทำ พิธีกรรมศาสนพิธี แสดงออกซึ่งความ กตัญญูกตเวที ต่อบุพการีที่สิ้นชีพวายชน และก็แสดงออกซึ่งความสามัคคี ในวงศาคณาญาติ กัลยาณมิตร กัลยาณธรรม ซึ่งจะนำมา ซึ่งความ ปิติยินดี ในการจัดงาน ที่เต็มไปด้วย ในวงเล็บ ว่าความโศกาพิไรลำพัน ในการ จากไปของ คุณแม่ลุนปิ่นคำหรือว่าคุณยายลุนปิ่นคำ ของพวกเรา ในเวลา ที่ผ่านมาหลายคืน แล้วก็มาสรุปลง ในวันนี้เรียกว่า วันสุดท้ายในการรวม กุลบุตรกุลธิดา ญาติมิตรสหาย ที่เดินทางมาร่วมมาเป็นกำลังใจ ให้ท่านเจ้าภาพ ที่ท่านอยู่ในห้วง โศกเศร้าเสียใจ ที่ท่านทั้งหลาย ได้เสีย ร่มโพล่มไทร ที่เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวของ มนุษย์ดาวจรทาน ทุกคนทุกท่าน ที่เกิดมา มีบิดา มารดา ที่เลี้ยงเรามาด้วยความ อุตสาหะวิริยะภาคเพียร ที่อาตมาพูดมาไม่ เพียงแต่เกิดมาเป็นมนุษย์ หญิงชายเท่านั้นเองคุณโยม รวมด้วยถึง ให้ญาติโยมสังเกตว่าแม้แต่สัตว์เดรัจฉาน ที่มีเล็บไม่มีเล็บ มีขนไม่มีขน มีปีกและไม่มีปีกก็ช่าง ให้ท่าน สำเนียกหรือว่าใช้สติโยนิโสมนสิการตรึกตรองเอาว่า สัตว์เหล่านั้นที่อาตมากล่าวมาไม่เฉพาะเจาะจงต้องเรียกชื่อออกชื่อเสียง ตีรวมกันว่าเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้าเกิด ว่ามีใคร มนุษย์เราจะฆ่าไปทำลายเขา สมมติว่าไปตีไปฆ่า ถือไม้ค้อนทอนกันแดดไปตีสัตว์ตัวใดตัวหนึ่ง คุณญาติคุณโยม แล้วสัตว์พวกนั้นพูดไม่ได้ ปากกระบอกไอ ปากกระบอกไปไอกระบอกดัง ฟังกระบอกรู้จักเสียง แต่ความรู้สึกของคำว่า มาตี มาฆ่าให้เขาเจ็บ ภายนอกมันกระเทือน ไปถึงภายใน หมายถึง ร่างจิตใจสภาวะ ความอ่อนไหว อ่อนหวาน นุ่มนวล แล้วก็แข็งกระด้างเคล้าคละกันไป ในจิตใจของสัตว์เดรัจฉานเหล่านั้น สมมติว่า เราไปพัดพราก ลูกของ แม่ไก่ ว่าภาษาบ้านเฮาเรียกว่า คอกหนึ่งนะ ไปหยิบเอาลูกเอาเต้าของข้าเจ้า ไปจากอ้อมอกอ้อมปีก ให้ญาติโยมนั่งอยู่นี่เบิดทุกคนทุกท่านทุกพ่อทุกแม่ บ้านหลังไหนที่บ่มีไก่ เลี้ยง มันเป็นไปบ่ได้คุณญาติคุณโยม หากฉะนั้น หรือว่าบ้านข้างเคียงกันก็แล้วแต่ ญาติโยมเมื่อเข้ามาหยิบ เอาลูกของเขาไป นิสัยของแม่ไก่เป็นจังไดคุณโยม ผลที่กระทบกลับขึ้นมา ดังที่ญาติโยมรู้จักทราบดีว่า แม่ไก่สัตว์เดรัจฉาน มันยังรู้จักห่วงรู้จัก รักใคร่ของ ลูกของตนเองในสายเลือดในอ้อมอกในอ้อมปีกของที่กำลังตกลูกอยู่กับญาติโยม อันนี้อาตมาภาพเปรียบเปย ในคำว่าสัตว์เดรัจฉาน แล้วก็วกกลับมา หา มนุษย์เราเจ้าทาสที่ใช้สรรพนามว่ามนุษย์ที่ประเสริฐ ที่เลิศกว่าสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาใน โลกใบนี้